แม่บอกว่าน้ำมะกรูดกินวันละขวดพอไหมคะ คือตามสูตรที่กิน2ขวด กินวันละขวดพอไหม <laughs> เอาน้ำมะกรูดมา แล้วในช่วงกระตุ้นไข่อ่ะเขา double เป็น4ขวด แล้วแม่กินวันละขวดพอไหมแม่ก็พิจารณาเองแล้วกัน พิจารณายังไงว่ามันพอไหม เราเป็นคนท้องยากไหม เราอายุเท่าไหร่ เรามีประจำเดือนปกติไหม ไข่เราสวยดีไหม น้ำมะกรูดกินไปทำไมอ่ะน้ำมะกรูดกินไปทำไม มันมี2สูตรนะแม่ สูตรนี้คือสูตรคั้นสด 100% เป็นของสดเลย อันนี้คือสูตร 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรง ถามว่ารสชาติเป็นอย่างไร น้ำมะกรูดคั้นสด 100% คือมะกรูดเลยแม่ คือมะกรูดไม่ต้องถามรสชาติมันจะอร่อยไหมกินได้ไหมมันคือมะกรูดมาคั้นอะแม่ มันก็รสชาติประมาณนั้นอะแม่ แต่ว่าเอาไหมผลลัพธ์มะกรูดมีสารที่ชื่อว่าเควอซิทีนสูงที่สุดในโลกค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีผลไม้อะไร ที่มีเควอซิทีนสูงชนะมะกรูด ถ้ามันมีผลไม้นั้นค้นพบครูก้อยก็จะมาเอามาให้แม่กิน แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำมะกรูดอยู่ เควอซิทีนคือสารต้านอนุมูลอิสระระดับสูงคือฤทธิ์แรงอยู่ในกลุ่มของไบโอฟลาโวนอยด์ไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่มาจากพืชรสเปรี้ยวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วมันก็มี subset เป็นเควอซิทีน ซึ่งเควอซิทีนเนี่ยมันมีอยู่ในน้ำมะกรูดสูงถึง 44 มิลลิกรัมต่อมะกรูด 100 กรัม แต่ถ้าเป็นไบโอฟลาโวนอยด์องค์รวมมีประมาณ 1,200 มิลลิกรัม สูงมาก ไบโอฟลาโวนอยด์สูงมากประมาณ 1,200 มิลลิกรัมต่อมะกรูด 100 กรัม ซึ่งไอ้เจ้าตัวไบโอฟลาโวนอยด์ก็มีผลต่อภาวะเจริญพันธุ์อยู่แล้ว ไบโอฟลาโวนอยด์ทำงานร่วมกับวิตามินซี ซึ่งวิตามินซีในน้ำมะกรูดมีไหมคะ มีสูงมากด้วย น้ำมะกรูดมีวิตามินซีสูงมาก สูงกว่ามะนาวนะคะ ไบโอฟลาโวนอยด์ทำงานร่วมกับวิตามินซีมี paper เลยค่ะ มีงานวิจัยเลยค่ะว่ามันช่วยยืดระยะ luteal phase นะคะ ระยะ luteal phase คืออะไรคะครูก้อย ระยะ luteal phase คือระยะหลังไข่ตกค่ะ คือพอคุณแม่ไข่ตกไปแล้ว หากไข่ใบนั้นได้ทำการปฏิสนธิกับสเปิร์ม มันก็จะไปฝังตัวที่มดลูก ระยะที่มันหลังไข่ตกแล้วมีการปฏิสนธิแล้วกำลังย้ายตัวอ่อนเข้าไปฝังที่มดลูกนั่นแหละเขาเรียกว่าระยะ luteal phase มันไปยืดระยะ luteal phase เพราะคนที่มีระยะ luteal phase สั้น มันจะเกิดอะไรถ้าเราเป็นคน luteal phase สั้นแม่ลองตอบสิแม่ แม่ตอบว่าก็ไข่ที่มันได้รับการผสมอ่ะมันจะไปฝังตัวที่ผนังไม่ทัน เป๊ะไหมแอดมิน เป๊ะ คือถ้าระยะนี้มันสั้นพูดง่ายๆว่าพอแป๊บๆมันจะไปเป็นเมนอ่ะมันผนังมดลูกมันจะหลุดลอกแล้วอ่ะเอาแต่ตัวอ่อนเราเพิ่งเจาะเพิ่งปฏิสนธิกำลังเคลื่อนมา มันใช้เวลาเคลื่อนตัวมาฝังเนี่ยประมาณ 7-8 วันกำลังเดินทางไปนะผสมแล้วนะแล้วแบ่งตัวเป็น 2-4 4 ไป 8 8 ไป 6 ไป 10 ไปเรื่อยๆเลยไปจนถึงระยะ day 5 blastocyst น้องแนงน้องแกะน้องแนงน้องแกะ7วัน 8 วันกะจะมาฝังแต่ผนังมดลูกเป็นไงจ๊ะ ลอกไปเป็นเมนแล้วจ้าจบจ้าฝังได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีระยะ luteal phase สั้นก็คือตัวอ่อนฝังตัวไม่ทัน เป็นเมนซะก่อนนะคะ หรือว่ามีโอกาสหลุดมีโอกาสแท้งได้ง่าย ซึ่งมีงานวิจัยบอกว่าไบโอฟลาโวนอยด์กับวิตามินซีทำงานร่วมกันในการยืดระยะตัว luteal phase จึงเป็นการเพิ่มโอกาสฝังตัวของตัวอ่อนให้มีความสำเร็จมากขึ้น ซึ่งในน้ำมะกรูดมีไบโอฟลาโวนอยด์สูง มีวิตามินซีสูง 1 ละ 2 ควอซิทีนเมื่อกี้ที่พูดถึงควอซิทีนสูงมากควอซิทีนเนี่ยมีการวิจัยนะคะทดลองแต่เขาทำการทดลองในหนูเพศเมีย โดยการดูดไข่ของหนูเพศเมียออกมา ทำการเพาะเลี้ยงเหมือนทำเด็กหลอดแก้วเลย ไข่ที่ถูกดูดออกมาจาก follicle หรือจากถุงไข่เนี่ยจะไม่มีสารที่มันห่อหุ้มที่เรียกว่า follicular fluid ก็คือเป็นน้ำที่หล่อห่อหุ้มมันก็จะทำให้ถูกทำลายจากสิ่งแวดล้อมโดยง่าย ก็คือไข่จะถูกทำลายได้ง่ายกว่าไข่ที่ตกอยู่ตามธรรมชาติ ไข่ก็จะฝ่อไปเลย แต่ไข่หนูที่ได้รับสาร quercetin นะคะ แล้วถูกดูดออกมาปรากฏว่าความฝ่อของมันเนี่ยลดลงถึง 80% พูดง่ายๆว่า quercetin มีส่วนช่วยลดภาวะไข่ฝ่อที่ทำการทดลองในเซลล์ไข่หนูนะคะ อันนี้คือเขาจะทำการทดลองในหนูก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการทดลองในมนุษย์ ถ้าทำการทดลองในมนุษย์ บางคนเขาก็อาจจะไม่ยินดีด้วยการที่จะให้เก็บไข่ออกมา เขาก็จะใช้นิยมใช้หนูเพศเมียในการแทนมนุษย์นะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเหมือนกัน ดังนั้น quercetin จึงมีสรรพคุณช่วยนะคะ ป้องกันภาวะไข่ฝ่อ นะคะ ซึ่งไข่ฝ่อเป็นไข่ที่ไม่เหมาะสมในการปฏิสนธิ เป็นไข่ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในกระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้ว ดังนั้นผู้หญิงที่จะทำเด็กหลอดแก้วครูก้อยจึงแนะนำให้รับประทานน้ำมะกรูดคั้นสด ซึ่งมี quercetin สูงมากเนี่ยนะคะ ให้รับประทานวันละ 2 ขวดนะคะ ทุกวันทุกวันเป็นระยะเวลา 3 เดือนก่อนไปเก็บไข่ และในช่วงที่มีการฉีดยากระตุ้นไข่ ให้ double เป็น 4 ขวด ถ้าเรา double 100% ไม่ไหวก็ให้มา double เป็นสูตร 70% เพิ่มมาอีก 2 ขวดให้ได้ 4 ขวดนะคะ ถ้า100ไม่ไหวก็เอา 70% มาก่อน ทำไมในช่วงฉีดกระตุ้นไข่จึงต้อง double ในช่วงที่เราฉีดยากระตุ้นไข่อะเป็นช่วงที่ไข่ กำลังเจริญเติบโต ด้วยฮอร์โมนที่เร่ง แล้วมันมีความ sensitive ต่ออนุมูลอิสระมากๆ มันใกล้จะถึงเวลาที่จะเก็บไข่ไปใช้ ดังนั้นเราไม่อยากให้มีอนุมูลอิสระเข้าไปทำลายมัน ต่อให้เราไม่อยากให้มี มันยังมีไหมล่ะ มี เราหนีอนุมูลอิสระพ้นไหมล่ะ ไม่พ้น ต่อให้เรากินสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่มีทางต้านมันได้หมด เข้าใจไหมแต่ว่าถ้าไม่ต้านเลยเกิดอะไรขึ้นพังใช่ไหมคะ มีแต่ร่างร้าย มีแต่อนุมูลอิสระ คือเราก็ต้องใส่เข้าไปอ่ะ คุณแม่ขวัญเดือนบอกว่าเพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อปกป้องไข่ค่ะ เพราะว่าในช่วงฉีดยากระตุ้นไข่ไข่มันกำลังจะโต แล้วมันมีอนุมูลอิสระเข้ามาทำลายได้ง่าย มัน sensitive ดังนั้นเราต้องเติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปแล้ว double ได้ให้ double แต่ถ้าคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ หรือท้องเราเนี่ยมีความ sensitive กับความเปรี้ยวอ่ะ เราก็ต้องเลี่ยงจากสูตร100ให้มาทานสูตรอะไรคะ สูตร 70% แทน คือทำให้ 2 สูตร แต่ถ้าคนที่แบบกระเพาะหนา ไม่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อน ไม่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหาร สูตรนี้คือมันมี quercetin ดีที่สุดอะแม่ ไบโอฟลาโวนอยด์เยอะที่สุดเป็นของสดวิตามินซีดีที่สุดแต่ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนเราก็เลี่ยงมากินสูตร 70% มันก็ไม่ค่อยแสบท้องเท่าไหร่เนาะ